สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ใหญ่ใหม่ JO1 Official ค่ะ ตอนนี้เรามาดูแม่ครัวร้านกวาง แต่มาโผล่อยู่ที่ไหนคะเนี่ยคุณคะ
ร้านคุณลิ้น
คุณอะไรนะ
คุ้นลิ้น
คุณลิ้น คุณลิ้น โอ้คุณลิ้น
อันนี้
อันนี้ต้น
อ๋อไข่เขาไม่มี ให้กินใส่นี่เลย มีอะไรให้เรามั่งอ่ะ
ใส่ไข่กี่ฟองคะลูก
สอง
สองอันนี้คือใบอะไรคะอันนี
เด็ดผักให้เสร็จก่อนนะครับ
อ๋อเดี๋ยวผักให้เสร็จก่อน
้คือใบอะไรคะ
ผักเหลียง
ใบเหลียง
ใบเหลียง
ใบเหลียงใบเหลียงใบเหลียง
ใบเหลียง
ใจร้อน
อันนี้สดจริงๆค่ะทุกคนค่ะสดสดมาก
ใจร้อน
อันตอนนี้หูดผักก่อนค่ะหูดผักใส่กระตาก่อน
พูดผักพูดผักแปลว่าเด็ดผักใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ค่ะใช่ค่ะอันนี้เป็นภาษาทางอีสาน
รูดรูดรูดผักนะ อีสานค่ะหูดเอา
พูดผักเลย
ร้านคุ้นลิ้นที่ละนองนะคะ
ทีนี้ ร้านกวงจะมาผัดที่
แวะอันนี้เป็นเจ๊เจ้าของร้านกวางโต้รุ่งหนองไผ่นะคะ เป็นที่รู้จักทั้งจังหวัดเพชรบูรณ์ <laughs> บ่มีผู้ใดบ่รู้จักกวางค่ะ <laughs> ร้านกวางนี่รู้เบิด <laughs> อาจจะดังทั่วประเทศเรามางั้นลูกชายเลาะชิมเลาะเชียร์อยู่นะ <laughs> อันนี้เจ๊เขาดังมานาน ดังมานานแล้ว
ไม่ดังไม่ดัง
ดังดังสิหนูเกิดมาหนูก็ได้ยินเลย
ไอ้ย่า เกิดมาเลยเหรอ
<laughs> มาอยู่หนองไผ่มาอยู่หนองไผ่
ตอนนี้ผมได้ยินมันยิ่งดัง
อ้าวเหรอคะ
เชิญครับ
อ่าฮะ อ๋อเขาไม่ต้องใส่กระเทียมเหรอ
ครับไม่ได้ใช้
อ๋อไม่ได้ใส่
ใส่แค่นี้ใช่ไหม
น้ำมันหอยซีอิ๊ว
อ๋อ
อ๋อ แล้วก็น้ำมันหอย อันนี้อะไร ซอสอะไร น้ำปลาเหรอ
ซีอิ๊ว
น้ำตาล ซีอิ๊วซีอิ๊วขาว เปิดแก๊สค่ะ เปิดแก๊สเติมน้ำมันค่ะ
อันนี้คือน้ำตาลเหรอ
ใช่
ค่ะน้ำตาล
น้ำตาลเราไม่ใช้แล้วกัน
ได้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 
ไม่ใช้ เราไม่ใช้ เราสุขภาพ เราจะไม่ใส่น้ำตาลนะจ๊ะทุกคน บาดเบิ่งเบิ่งหน้าอันผู้ผัดกับแซ่บแล้วค่ะทุกคนค่ะ บาดเบิ่งเอาอีแซ่บบ่แซ่บ <laughs> เอาไข่ลงไปค่ะ ร้อนยังร้อนยัง ชึบ โอเค ชึบ เคยแวะหรือยังเพชรบูรณ์ ไปแวะเด้อ ร้านกวาง โต้รุ่งหนองร้านกวางของ
แต่นี่เป็นคุณแม่แล้ว
คุณแม่ร้านกวาง
แต่ลูกชายเป็นเชฟค่ะ
ใช่ คน
กวงค่ะกอไก่วอแหวนงองู
เพชรบูรณ์ก็มีหนองไผ่ก็มีค่ะ
ไฟมันไม่แรงเนาะแม่เคยใช้แต่ไฟแรงๆค่ะ
บึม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  <laughs> รอนิดนึง
เดี๋ยวนะคะสักครู่ค่ะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงอยากเล่นไฟอ่ะ
เร่งได้ไหมเร่งได้ไหมเธอ
อ๋อกลัวไฟใช่ไหมคะ
กลัวระเบิดเหรอ <laughs> มันเป็นครัวมินิ
เอาอย่างนี้แล้วกันเอาซอสใส่ก่อนแล้วกัน
ใส่เลยครับใส่เลยครับซอสสองนะครับ
จ้าจ้าจ้า มาหนูถือให้
สองครับน้ำมันหอยสองซีอิ๊วหนึ่งน้ำตาลหนึ่งแล้วก็ตามใจชอบครับสูตรทางร้านที่สองนะครับ
ทางร้านเลขสอง เราไม่กินเค็มมากแล้วกัน
ได้เลยครับ
พอแล้วค่ะ โต๊ะเราเมนูสุขภาพนะคะ ผักเลี้ยงค่ะ ถ้ามาแล้วไม่ได้กินก็ไม่ถึงระนองนะคะ ต้องกินนะคะ
อันนี้ต้องเป็นเชฟของทางร้านแน่เลยใช่ไหมคะ
search ดูได้นะคะ ร้านกวางโต้รุ่งเพชรบูรณ์ค่ะ
ร้านนั้นกวงข้าวต้ม
ข้าวต้มค่ะ
กวงข้าวต้ม
เพชรบูรณ์
แล้วก็เราก็ทางร้านเราก็ใช้ใบเหลียง
เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะที่กวงเพชรบูรณ์นะคะ
มี
มีใบเหลียง
เมนูนี้
มีเมนูนี้นานแล้วค่ะมีนานแล้ว
ค่ะ มีมานานแล้ว ปลูกไหม พี่ปลูกได้ หรือว่าเรารับจาก
ไม่ได้ปลูกค่ะสั่งจากตลาดไทย
อ๋อ โอเค
จานเราอยู่ไหนคะ
จะนู่นน่ะอยู่กับน้อง
อ๋อจานนี้
โอเค สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง
ใครจะทานอีกไหมคะเดี๋ยวซอสผัดให้
มีอีกโต๊ะหนึ่งที่ไม่ได้ทำ จะต่อให้ได้ไหม
ได้ หนูเขี่ยจากตรงนี้ออกได้ไหมอ่ะ
เออเออเออใส่ใส่
เขี่ยลงมาค่ะ
ก็ได้อร่อยอร่อยแบบนี้นะคะ ปิดคลิปแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ